สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับกล่าวสวัสดีมาบางโปนกลุ่มกลุ่มเคลียร์ครับ พามาดูเจ้า Honda Accord ครับ ตัว 2.0 Hybrid ครับ รถปี 2019 นะครับนะ มีอยู่ คันหนึ่งครับที่รถเข้ามาใหม่นะ สภาพสวยๆเลยนะ เลขไมล์ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เลขไมล์ประมาณสัก 80,000กว่าโลนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังหารถรุ่นนี้นะครับ Honda Accord Hybrid ตัว 2.0 รถปี 2019 นะครับนะ ราคาค่าตัวอยู่ 754,000 บาทนะ ครับเผื่อใครหาอยู่หาเอาไปใช้งานรถเก๋งใหญ่นะครับนะ นี่ครับภายในเบาะสีเบจ สภาพสวยๆเลขไมล์แท้ครับ เลขไมล์แท้ทุกคันนะ เลขไมล์ประมาณสัก 80,000 โล เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ สภาพสวยๆ กับรถใหม่นะรถเกรด A ครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะ นี่พามาชมสภาพรอบๆคันกันเบื้องต้นก่อนคร่าวๆ9ไก่เด็ก 6148 นะ รถปี 2019 สภาพสวยๆเลยสีออกสีเทานะครับนะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังหาอยู่น่าใช้นะครับ รถเก๋งใหญ่นะ รถประจำตำแหน่งรถผู้บริหาร รถเลขไมล์น้อย เลขไมล์80,000กว่าโล รถเกรด A ครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังสนใจกำลังหารถไปใช้งานนะคันแรกนะ Honda Accord ตัว 2.0 Hybrid 754,000 บาทนะ นี่นะครับ ราคาณวันที่ 16 เดือน 1นะนี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆ แห้งๆนะครับนะ สะอาดสะอาดรอล้างสปาอีกรอบหนึ่งครับ รอล้างสปาอีกรอบหนึ่ง ครับ พาชมคร่าวๆก่อนเบื้องต้นนะ คันแรกนะ คันที่สองเป็นตัว Honda Civic ตัว 1.5 RS Turbo ครับ สีขาว นะครับ รถ คันนี้เลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยประมาณ 198,653 โลนะ ราคาค่าตัวอยู่ 659,000 บาท รถปี 2019 เช่นกัน สีขาวเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดหาอยู่ตัว 1.5 RS Turbo นะ Honda Civic นี่นะครับ พามาชมก่อนคร่าวๆเบื้องต้นสภาพรอบๆคัน ถ้าสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอแคปเลขทะเบียนเอาไว้นะครับ ทักส่วนตัวมาสอบถามได้เลยนะครับ มาลองขับลองนั่งดูก่อนก็ได้นะ สีขาว เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับนะ ดูสปอร์ตนะ ดูเป็น โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ด้ายแดงตัดหนังสีดำนะครับ สภาพรอบๆคัน ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักมาครับ แต่ว่าอาจจะเลขไมล์เยอะหน่อย ไม่เป็นไรนะชมกันไปก่อน สภาพรอบๆคันเผื่อถ้าสนใจก็มาลองขับลองนั่งดูก่อนได้ครับ9ไก่เด็ก 6057 นะ 1.5 RS Turbo ปี 2019 นะครับ ราคาค่าตัวไม่ได้แพงมาก เลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะ 659,000 บาท สีขาว นะครับ สีขาวมุกนะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจ Honda Civic นะครับ ปี 2019 1.5 RS Turbo ล้อแม็กสีดำนะครับ อีกคันหนึ่งนะ สีบรอนซ์นะ เลขไมล์คันนี้เลขไมล์น้อยครับ 40,000 กว่าโลนะ สภาพรอบๆคันต้องการข้อมูลคันไหนเพิ่มเติม ทักส่วนตัวมาสอบถามได้ครับ ช่องทางการติดต่อID แอปเขียวก็ Ford RG 297954 นะ เบอร์โทรก็ 0966297954 นะ 9ไก่เด็ก 6055 นะ คันนี้เลขไมล์ 41,353 โลนะ ราคา เดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บนึง 679,000 บาทครับ 679,000 บาท รถเกรด A นะ เลขไมล์แท้ 41,355 โล 1.5 RS Turbo จดทะเบียนวันที่ 11 เดือน 12 ปี 2019 นะ เกือบปี 20 ละปลายปี 2019 นะ นี่สภาพรอบๆคัน หนังสีดำนะ หน้าจอทัชสกรีนนะ จอสัมผัสไหมต้องดูอีกทีหนึ่ง ครับเบาะหนังสีดำสีบรอนเงิน รถสีบรอนเงินนะครับสภาพสวยๆรถซีดานนะครับซีดาน4ประตูนะ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดกำลังหาอยู่ ตัว 1.5 RS Turbo สีบรอนเงินครับเลขไมล์ 40,000 กว่าโล 41,000 โลนะ สภาพสวยๆรถเกรด A ครับนะ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะถ้าหารถไปใช้งาน นะครับมาลองขับลองนั่งดูก่อนได้ครับ จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะรถหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักมา ไม่มีจมน้ำมานะครับนะ เลขไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์แน่นอน 40,000 กว่าโลนะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆกำลังหาอยู่ ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ประกอบการพิจารณา ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะในการประกอบการตัดสินใจสำหรับท่านที่หารถไปใช้งานรถมือสองรถสภาพดีรถเลขไมล์น้อยนะ นี่ Honda Civic Honda Accord นะ มีอยู่หลายคันด้วยกันนะ นี่สภาพสวยๆเอา3คันนี้มาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนในเบื้องต้นนะ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับนะ ช่องทางการติดต่อก็ตามที่แจ้งไว้เลยครับต้องการทดลองขับลองนั่งดูก่อนก็ สอบถามเข้ามาได้ครับโทรโดยตรงได้เลย 0966297954 นะ คลิปนี้3คันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ